เรือพระที่นั่งนับเป็นเรือที่มีฐานานุศักดิ์สูงสุดในริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ด้วยเป็นพระราชยานที่ประทับขององค์พระมหากษัตริยาธิราช ผู้ทรงดำรงพระราชสถานะสมมุติเทพ ตามคติความเชื่อทางศาสนา ด้วยเหตุนี้ เรือพระที่นั่งจึงรังสรรค์ขึ้นให้มีรูปลักษณะสะท้อนภาพเทพพาหนะ เช่น เรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งครุฑพาหนะ เรือนาคเหรา เรือนาควาสุกรี บ้างก็สะท้อนผ่านชื่อเรือพระที่นั่งที่ฉายให้เห็นภาพที่ประทับอันเป็นทิพยวิมานขององค์เทวราช เช่น เรือพระที่นั่งกนกรัตนวิมานมหานาวา เรือพระที่นั่งนพรัตนพิมาน นับแต่สถาปนากรุงเทพพระมหานคร สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ล้วนทรงตระหนักถึงความสำคัญของเรือพระราชพิธี อันเป็นสัญลักษณ์ของจารีตประเพณีแห่งราชอาณาจักร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและบูรณะเรือหลวงหรือเรือพระราชพิธีมาโดยตลอด ปรากฏนามเรือพระที่นั่งทั้งที่เหมือนและแตกต่างกับที่เคยมีมาแต่เก่าก่อน เรือพระที่นั่งเหล่านั้นได้ใช้เป็นพระราชยานที่ประทับในการเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นที่ประดิษฐานปูชนียวัตถุในการพระราชพิธีต่างๆตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี ปัจจุบันเรือพระที่นั่งที่ยังคงปรากฏในริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคได้แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สร้างขึ้นในปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเสร็จในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแทนเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ลำเดิมที่สร้างขึ้นแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโขนเรือแกะสลักเป็นรูปหัวหงส์ปลายปากหงส์มีพู่ห้อยขนจามรีและพวงแก้วตัวเรือทอดยาวคือส่วนลำตัวหงส์นั้นภายนอกทาสีดำท้องเรือภายในทาสีแดงตอนกลางลำเรือทอดบัลลังก์บุษบกหรือบัลลังก์กัญญาเป็นที่ประทับพายที่ใช้เป็นพายทองพลพายจะพายในท่านกบินการพายลักษณะเช่นนี้กำหนดเป็นท่าพายเฉพาะเรือพระที่นั่งทั้งปวงเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 กองทัพเรือร่วมกับกรมศิลปากรสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 โขนเรือจำหลักรูปพระนารายณ์ทรงยืนบนครุฑลักษณะเดียวกับโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำเดิมที่สร้างและบูรณะขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชตามลำดับ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเป็นเรือพระที่นั่งทรง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม เมื่อพุทธศักราช 2539 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช สร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แทนเรือพระที่นั่งบัลลังก์อนันตนาคราช ที่สร้างมาแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โขนเรือแกะสลักเป็นรูปพญานาคเจ็ดเศียร ลงรักปิดทองประดับกระจก ลำเรือภายนอกทาสีเขียว ท้องเรือภายในทาสีแดง ตอนกลางลำเรือทอดบุษบก ประดิษฐานพระพุทธรูป หรือเชิญผ้าพระกฐิน เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ สร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำเรือภายนอกทาสีชมพู ท้องเรือภายในทาสีแดง หัวเรือลงรักปิดทองลายรดน้ำ เป็นรูปนาคขนาดเล็กๆจำนวนมาก ตอนกลางลำเรือทอดบัลลังก์กัญญา แต่เดิมใช้เป็นเรือพลับพลาสำหรับพระมหากษัตริย์ ประทับเปลื้องเครื่อง หรือเปลื้องพระชฎามหากฐิน ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเป็นเรือพระที่นั่งรองสำหรับพระบรมวงศ์ประทับโดยเสด็จพระราชดำเนินในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ความงดงามของเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำยังคงปรากฏเป็นประจักษ์พยานความรุ่งเรืองและความเป็นอารยะของชาติสืบมาจนถึงปัจจุบัน